สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชควันนี้พบพี่น้องของเราในงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 67วันนี้ครับนำเสนอครับวิ่งบนตัวเดียวชน2ตัวมา1ตัว ชนยังไงทำยังไงได้อะไรมาดูกันครับฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าครับ คำเตือนพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชค เรามาดูตัวสูตรก่อนครับพี่น้องครับสูตรวิ่งตัวเดียวผมให้ใช้3คูณแสนบวกหน่วยล่าง ส่วนสูตร2ตัวมา1ตัวผมให้ใช้4คูณหลักหน่วยครั้งที่3และบวกด้วยหลักพันและบวกด้วยรหัส0กับ4ทำยังไงมาเลยครับ3คูณแสน3 9 27 27บวกหน่วยล่าง7บวก4เป็น11วิ่งตัวเดียวได้วิ่ง1ครับ ส่วน2ตัวมา1ตัว4คูณหลักหน่วยครั้งที่3 4คูณ0ได้0มาบวกพันเป็น1ได้1บวกรหัส4ได้5ได้1กับ5ชนกัน1 1นี้ค่อนข้างจะชัวร์ จับคู่ชุดได้11และ1551คำนวณ16ตุลาใช้1พฤศจิกาเลขที่ออกรางวัลที่1 7 4 3 9 5 1พี่น้องครับเราจะถูก1551ตัวนี้ครับอันนี้มา2ตัวเลย ต่อเลยครับ3คูณแสน3คูณ7 21มาบวกหลักหน่วยเป็น4ได้วิ่ง4ตัวเดียว ส่วน2ตัวมา1ตัว4คูณหลักหน่วยครั้งที่3 4คูณ9 36เอา6มาบวกหลักพัน6บวก3เป็น9ได้วิ่ง9 9มาบวกรหัส4เป็น13ได้9กับ3ตัวนี้ได้วิ่ง4และผลที่ออก5 5 7 9 9 0สูตรนี้ผิดนะครับวิ่งตัวเดียวของเราผิดงวดนี้อ่ะ ผิดตัวนี้มาที่9 0ต่อเลยครับมีผิดแล้วนะ3 5 15 5มาบวกหลักหน่วยครั้งที่4 5บวก4ได้วิ่ง9เมื่อกี้วิ่ง4ผิดไปงวดนี้ได้วิ่ง9ส่วนสูตรที่2 4 8 32 2มาบวกเด็ด2บวก7ได้9 9บวก4ได้13จะชนกันที่9 9นี้ค่อนข้างที่จะชัวร์พี่น้องครับถ้าชนกันนะ ถ้าชนกันค่อนข้างที่จะชัวร์และผลที่ออก251097มาที่9ทั้ง2สูตรนี้ อ่ะคู่ชุดไม่ถูกครับเพราะมันชนกัน ต่อเลยครับ3คูณ2เป็น6 6บวก1เป็น7ได้วิ่ง7สำหรับตัวเดียว4คูณ0ได้0 0บวก1ได้1ได้1 1บวก 1บวก4ได้5พี่น้องครับ 4 4 16อ๋อพี่น้องครับขออภัยครับ4 4 16 6มาบวก6เป็น12เอาถึงตัวไหนถึงตัวนี้ ถึงตัวนี้นะครับขออภัยเมื่อกี้ผมข้าม4คูณ0ได้0 0บวก1ได้1 1บวก4ได้5อันนี้ผมใส่ผิด จะต้องเป็น5อ่ะแบบนี้นะครับชัวร์นะครับ4คูณ0ได้0 0มาบวกหลักพัน0บวก1ได้1 1ไปบวกรหัส4ได้5ได้1กับ5เราจะชนก็คือ7117 7557และผลที่ออกพี่น้องครับ356 757เราถูก7557ตัวนี้โอเคนะครับ อันนี้ถูกไป แล้วทีนี้ถึงงวดวันที่16ธันวาครับ3 3เป็น9 9บวก5เป็น14วิ่งตัวเดียวได้วิ่ง4ครับ4 4 16 6มาบวก6เป็น12 2ไปบวก4เป็น6นะ2บวก4เป็น6อันนี้ เราใส่เลขผิดไป4 4 16 6บวก6ได้2 2ไปบวก4ได้6และเลขที่ออก6 2 5 5 4 4ถูกตัวเดียวตัวนี้ผิดอ่ะสลับกันแล้วครับทีนี้พี่น้องครับ ถูกเฉพาะตัวนี้4ออก5 4 4 3 6 18 8บวก9เป็น17ได้วิ่ง7 4 2เป็น8 8บวก5เป็น13 3บวก4เป็น7ได้วิ่ง7ตรงกันครับ ถ้าวิ่ง7ตรงกันค่อนข้างที่จะชัวร์ว่าจะได้ตัววิ่งและผลที่ออก105 979มาที่7ตัวนี้ครับและงวดสุดท้ายเลยครับ3 1เป็น3 3บวก1เป็น4วิ่งตัวเดียวของเราได้วิ่ง4ครับ และ4 6 24 4คูณ6ได้24 4บวกหลักพันคือ5 4บวก5ได้9 9บวก4เป็น13สูตรวิ่งตัวเดียวได้วิ่ง4 2ตัวมา1ตัวได้วิ่ง9กับ3แล้วตัวไหนพี่น้องที่คิดว่าน่าจะมา แต่ผมชอบชุดนี้ครับ ชอบชุด 43x อ่ะ 4 3 3 4ตัวที่ชอบนะ จะมาหรือเปล่า ก็จะมีในชุดนี้4 3 7 4 3 6 4 3 0อ่ะนี่คือตัวเด่นของผมในงวดนี้ครับเป็นชุดเต็งโต๊ดพี่น้องครับได้มาแค่นี้แหละ บังเอิญวิ่งตัวเดียวชุด 1 ชุด 2 ได้วิ่ง 4 เหมือนกัน ถ้าใครหามาเพิ่มถ้าคิดว่า 9 กับ 3 มาตัวหนึ่งหาอีกตัวหนึ่งมาใส่พี่น้องครับเราจะได้ชุดโต๊ดเลยโอเคพี่น้องครับคลิปที่ฝากวันนี้มี2สูตรที่ลงให้ดู สูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับขอให้ถูก2ตัวตรงๆ3ตัวตรงๆ3ตัวโต๊ดตรงๆคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ